สวัสดีค่ะ
วันนี้เราพาทุกคนนะมาที่วัดพระแก้วนะ แล้วจะมีอะไรข้างในนะครับ เดี๋ยวเราชมติดตามตอนต่อไปนะครับ
ค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ
The only visitor's entrance is through the main gate on Nagalang Road, directly opposite Sanam Luang Square. Exit the other gate.
วัดพระแก้ว วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าวัดพระแก้วนั้น พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นพร้อมกับการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ เมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า แล้วเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด วัดพระแก้วเป็นวัดที่สร้างขึ้นในเขตพระบรมมหาราชวัง ตามแบบวัดพระศรีสรรเพชญ สมัยอยุธยา วัดนี้อยู่ในเขตพระราชฐานชั้นนอก ทางทิศตะวันออก มีพระระเบียงล้อมรอบเป็นบริเวณ เป็นวัดคู่กรุงที่ไม่มีพระสงฆ์จำพรรษา ซึ่งใช้เป็นที่บวชนาคหลวง และประชุมข้าทูลละอองพระบาท ถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยา วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้วนี้ จะเปิดให้เข้าชมทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ยกเว้นแต่วันที่มีพระราชพิธีต่างๆ ชาวไทยไม่เสียค่าเข้าชม สำหรับชาวต่างประเทศเสียค่าเข้าชมคนละ สองร้อย บาทค่ะ